นี่ทำอะไรครับ กินแตงโมเหรอ อร่อยไหม ไหนไหนขอกินอร่อยให้ดูสักภาพดิ ขอกินฮะ อร่อยนะขอดูหน่อยดิ อร่อยยังไง อะไรขอเลย ขอกินให้อร่อยหน่อยดิแล้ว ไหนอยากดูที่อร่อยเป็นยังไงแตงโมอะ ดูสีหน้าแตงโมอร่อยไหม โอ้โหยอร่อยมากเลยแตงโม อร่อยขนาดไหนขอดูดิ
เมื่อคืนไม่เข้าไป
ได้ห้ามกลืนนะครับ ห้ามกลืนเม็ดนะรู้เปล่า อ่าเดี๋ยวไหนขอดูรสชัดๆดิอร่อยเป็นยังไง นี่การกินแตงโมให้อร่อยคือกินอย่างนี้นี่เอง โอ้ยกินต้องหลับตาได้หยีตาเลยครับ การกินให้อร่อยโอ้ย
เปรี้ยวนะ
แตงโมเปรี้ยวเหรอ
ต้องต้องแล้วรสชาติเป็นมะนาว
ว้ายแตงโมเปรี้ยวเหรอเรียกว่าแตงโมเลมอนเหรอ อืมแตงโมอร่อยนะครับ หวานนะครับ ไม่ได้เปรี้ยวนะครับ อืม โอ้ยให้เขากินต่อไปแล้วปลื้มกินต่อไปแตงโม ว้ายกินแตงโมโอ้ยอร่อยมากชามนี้นะครับแตงโม